ครับ ผมว่าอีมาแหลงก็เดี๋ยวผมปลดหาควาญวัวนะครับ แล้วทักมาผมในกลุ่มครับ แล้วทักมาถามเลยอันดับแรก บางคนเดือนเท่าไหร่ เติ้นจ้างพรือ คือไม่ถามก่อนนะครับว่าวัวอยู่ไหน วัวกี่ตัว นิสัยวัวพันพรือ ถึงบางคนถามว่า แล้ววัวถ้าไม่ดอนนั้น ผมไม่เลี้ยงอัน ถึงว่าบางคนที่ท้าทายอัน ถึงได้พบแล้วผมบอกกับวัวชนนั้น บางคนว่า ผมต้องเลี้ยงตัวดอนๆ ดู ถ้าไม่ดอนนั้น มันไม่ได้ลุ้น ถึงว่า ผมบอกว่าพอถูกก็แล้ว ผมบอกเลยได้ปากขาวทุกคนเลย เก่งไปตะครับกับวัวอัน ผมบอกเลย บางคนบอกว่า ถ้าไม่ดอนนั้นผมเลี้ยงไม่ได้ เดี๋ยวได้พบเลย ถึงบางคนเดี๋ยวบอกผมว่า ผมอยู่มาเป็นหลายกายแล้ว เลี้ยงมาตัวแพงๆ ชนราคา ถึงผมบอกไว้ว่าไปบอกโบ๋ในวัว แต่เพิ่งจ้างวัวได้ครับ แบบนั้นนะ อย่ามาบอกโบ๋ผม ผมเลี้ยงวัวกันครับ มันหลายแบบมันครับ ทักมา เข้าใจไหมครับ โอ้ย อย่านักไม่ถามเลย วัวอยู่พันพรือเลยแบบนี้ ถึงถามเรื่องเบี้ยเลยแบบนู้นแล้ว คือมาอยู่คนนะครับ ผมบอกไว้ ไม่ใช่ว่าถามพันนั้นแล้ว เข้าใจไหมครับ ผมบอกว่าคำพูดนั้น ใครๆ มันก็แหลงได้ แต่การกระทำดู ส่วนมากที่เข้ามา บอกอยู่ได้ พันนู้นพันนี้ แต่พอจริงๆ มันหายากกันคนรักวัวครับ เข้าใจไหม ถึงไม่ต้องมาบอกผม โบ้ผมว่าเลี้ยงมาพันนู้นพันนี้ ถึงบางคนบอกว่า ถ้าว่าผมเลี้ยงแล้วก็ผมต้องชนราคาอัน ถึงว่า ถ้าไม่ชนราคา ผมไม่ใช่เลี้ยงครับ ไม่ได้วัวแรกไม่ได้ราคา ผมไม่ชนนะครับ คือนั่นครับ แบบมันบ่งบอกเลยครับว่ามันพาให้วัวไม่รอดครับ คือมันหมายความว่าคือชนมากชนน้อย คือเข้าใจไหมครับ ว่าแค่พาเขาให้รอดนี่ พากายให้รอดครับ ไม่ใช่ว่าชนเหี่ยวหน้าเหี่ยวเปอร์เซ็นต์เลยแบบนั้นครับ เข้าใจไหม คนถ้าว่าควาญวัวจริงๆ นั่นคือชนมากชนน้อย แต่เขานั้นคือกินเพื่อได้อยู่ให้ได้นานที่สุด พากายให้ได้รอดกันที่สุด เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่จำเป็นต้องว่าชนมากชนน้อยครับ ไอ้นี่บอกว่าวัวแรกไม่ได้ราคาผมไม่ชนแล้วครับ คือมันบ่งบอกอะไรจริงนะครับนะ ผมบอกไว้ คือเข้าใจไหม ถึงมันนักผมว่า เข้าใจไหม บางคนนั้น แล้วถามเดือนเท่าไหร่เลย ปะนูไม่เจอเลยว่าวัวอยู่พรือไปพรือ ใช่ไหม เนี่ยหลายรูปแบบครับ เข้าใจไหม ถึงผมบอกว่าปล้ำไปตะครับ กับผมบอกว่ากับลองของกับวัวชนตัวดอนๆ นั้น ผมบอกว่าแล้วปล้ำไปตะครับ โบไม่เคยถูกไม่รู้ครับ โบถูกแล้วปากขาวทุกคนเลยครับ ผมบอกที่ท้าทายไปตะครับมวน ผมบอกว่ามันแทงแล้วมันแทงตายจริงเลย ผมบอกว่าที่พลาดอายมันนะครับ เนี่ยโบไม่เคยถูกคือว่าถ้าไม่ได้ตัวดอน ผมชอบเลยตัวดอนๆ เลย เพราะนั้นผมเลี้ยงแต่ตัวกุนๆ ถึงบอกว่าผมเลี้ยงราคาชนแพงๆ เพเลย เพราะนั้น <laughs> อันเลยคิดแล้วเองครับ หลายรูปแบบครับ ที่ทักมาเต็มหมดครับ เข้าใจไหม คือไม่เทิบเลยว่าพี่อยู่ไหน แล้วงัวอยู่ที่ไหน อยู่อำเภออะไร คือถามเลยอันดับแรกว่าไม่ได้เดือน ตัวไหนเดือนเท่าไหร่ ผมลักนี่ คือราคาคุยกันมากนี่เข้าใจไหมครับ หลายรูปแบบเข้าใจไหม คือโบวายไปโบ แต่ว่าเหมือนๆ กันครับ แต่ว่าเหมือนผมมันผมหาคนที่ว่ารักงัวจริงๆ แต่ว่าไว้ใจได้ หยัดได้ครับ ถึงกับผมไปตาพี่อยู่คนหนึ่ง เขาแนะนำมาให้ครับ ไอ้นี่คือแกคนเฒ่าครับ แกแลผม แกไม่แหลงเงินเดือนเลยครับ ไม่แหลง คือแกแหลงอยู่เป็น 2-3 ชั่วโมง คือตกโกกัน แกไม่เตะแหลงเลยครับว่าเลี้ยงตัวไหนก็ได้เลย บอกผมว่าเลี้ยงตัวไหนก็ได้ เพราะว่านี่ลูกงัวจะเลี้ยงไหม แกได้ปี เนี่ยคนแบบนี้ครับ ผมเดี๋ยวผมอยากหาครับ เข้าใจไหม เงินเดือนไม่แหลงเลย คือไม่แหลงเรื่องเบี้ย ไม่แหลงว่าน้องเลี้ยงตัวไหนก็ได้ คือแกแหลงว่าแกได้ปี เข้าใจไหมครับ เลี้ยงตัวไหนก็ได้ครับ คือแกว่าช่วยกันไปโหลดนี่ เนี่ยคนแบบนี้ครับ แต่ว่าผมอยากได้ครับ คือพี่ก็แนะนำมาให้เนี่ย ก็แล้วผมทักไปแล้วครับแก